นิทานคติสอนใจในหนึ่งนาที
พิกกี้หมูน้อยจอมซนต้องไปเก็บเบอร์รี่สีแดงสดใสสำหรับพายแสนอร่อยของคุณยาย ต้องเป็นเบอร์รี่สีแดงที่สุกฉ่ำเท่านั้นนะจ๊ะ คุณยายกำชับ พิกกี้พยักหน้า แล้วรีบวิ่งเข้าไปในป่า เขาอยากกลับไปเล่น เลยมองหาทางลัด แทนที่จะเดินตามทางที่คุณยายบอก ทางนี้น่าจะเร็วกว่าเยอะเลย เขาคิด พอก้าวเข้าไป กลับเจอแต่เบอร์รี่สีฟ้าอมม่วง ที่ไม่ใช่สำหรับทำพายเลยสักลูก แต่พิกกี้ก็ยังเก็บเบอร์รี่สีฟ้าจนเต็มตะกร้า เพราะไม่อยากเสียเวลาไปทางเดิม เขาคิดว่าคงไม่มีใครสังเกตหรอกน่าแล้วรีบวิ่งกลับบ้านไปหาคุณยาย พิกกี้นำเบอร์รี่สีฟ้าอมม่วงมาให้ คุณยายยิ้มอ่อนโยนและพูดว่า พิกกี้จ๊ะ นี่ไม่ใช่เบอร์รี่สีแดงสำหรับพายของเรานะจ๊ะ พิกกี้รู้สึกผิดทันที คุณยายกอดเขาแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรจ้ะ แต่จำไว้นะ การซื่อสัตย์จะทำให้เราภูมิใจในตัวเอง พิกกี้รีบกลับไปเก็บเบอร์รี่สีแดงสด คราวนี้พายของคุณยายก็ออกมาหอมอร่อยที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการซื่อสัตย์และตั้งใจทำสิ่งต่างๆ ให้ถูกต้องจะนำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจที่แท้จริง